ใกล้เสร็จแล้วผ่านมาครึ่งแล้วนะครับอีกนิดเดียวเอาผ่านให้ผมถือไม่ไหวอุ้มเลยลูกน้องสาวถือไหวไหมลูกอุ้มเลยอุ้มเลยอุ้มผู้หญิงไปเลยอุ้มขึ้นรถไป นะตำรวจมานะครับ ดีใจด้วย อ้าวใกล้เสร็จแล้วนี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับอีแม่อีพอ
ยายตามมา
ถือมาไหวบอกเด้ออีแม่
อีแม่ อีแม่ตามมาโลดอีแม่เอ้ย
นะครับ มีหลากหลายหมู่บ้านนะครับที่ไม่กล้าอ่านชื่อนะครับผมนะครับ หมู่ที่หนึ่งนะครับบ้านนา บ้านนาอะไร บ้านนาฮี ครับขออ่านแล้วขนลุกหมู่บ้านนี้
ต่อไปได้แม่จ๋า
อ่านะครับผมนะครับ
นี่นะเออแม่เราคนนี้นี่
มีบ้านฮีใหญ่กับบ้านฮีเล็กนะครับผมนะครับมาหลายหมู่บ้าน นะครับบ้านโพนงามนะครับบ้าน ดงเสียวโอ้โห มีแต่หมู่บ้านขนลุกทั้งนั้นเลย บ้านดงเสียวบ้านนาฮีอย่างนี้ นะครับบ้านท่าอะไรท่าร้อน ฮะ ท่าก้อนหมออ่านะครับ บ้านเสาวัดก็